เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงทางด้านของเรื่องของ อาติแฟค หรือว่าศาสตราวุธนะครับ แนะนำมือใหม่มือเก่ามือเก่านะ ชิ้นไหนดีชิ้นไหนโดนการทำเงื่อนไขอะไรยังไง ในแต่ละกิจกรรมควรหาชิ้นไหนดี เอาอุปกรณ์ด้านในสักกี่ชิ้นจึงจะดูเหมาะสม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันกับแนะแนวมือใหม่ครับ เอาละครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์ เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามนะครับกับตัวทางด้านของเรื่องซาตาวุธหรือว่าเรื่องของ อาติแฟค ที่เราเรียกกัน โดยเรื่องของ อาติแฟค เนี่ยจะเป็นจริงๆจารตั้งใจทำก่อนอาอินเข้าที่เป็นตัวของอาอินที่เข้าอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งใน อาติแฟค ใหม่ แต่เนื่องจาก มันมาเร็วกว่าที่จารตั้งใจจะทำคลิปก็เลยมี อาติแฟค ใหม่มาก่อนก็ถือว่าทำคลิปนี้เพื่อเป็นเป็นการ support แล้วก็พูดถึงเนื้อหาของตัวสิ่งนี้ไปเลยนะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วมือใหม่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าชิ้นไหนควรหาดีชิ้นไหนจะมีความสามารถเอามาใช้งานได้จริงๆกันบ้าง โดยเราจะพูดก่อนว่า อาติแฟค จะแบ่งด้วยกันเป็น สอง ประเภท คือ อาติแฟค ที่เป็นสีแดงนะครับเห็นไหมที่มันมีแถบด้านซ้ายมือเป็นสีแดงกับ อาติแฟค ที่เป็นสีฟ้านะครับ ก็คือจะมีค่า Active ที่เป็นสีแดงแล้วก็ค่าการกระทำนะครับที่เป็นสีฟ้านั่นเอง โดยเราจะพูดง่ายๆคือสีฟ้าจะทำงานได้เองโดยเราไม่ต้องใส่ไว้ในช่องสล็อตนะครับ ก็คือความสามารถทำงานเมื่อมันอยู่ในกระเป๋า ส่วนศาสตราวุธที่เราต้องใส่ในสล็อตคือศาสตราวุธที่จะ เป็นสีแดงคือค่า Active จะมีผลการเล่นไม่ว่าจะเป็นสายโจมตีอาวุธลับนะครับ สายค้อนสายปีกหรืออะไรต่างๆ มันจะมีเงื่อนไขการใช้งานที่เข้ากับ Artifact ชิ้นชิ้นนั้นอยู่ เพื่อให้ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับโดยการที่เราใส่ Artifact ไปผิดประเภทในการลงตีเนี่ยบอกเลยว่า damage หายหายจ้อยเลยนะ เพราะว่ามันไม่ตรงกับเงื่อนไขของการใช้งาน เราสังเกตว่าสีฟ้าเนี่ยมันบอกว่าไม่ต้องออกรบก็จะมีผล ดังนั้นเนี่ยการหา Artifact สีฟ้าเอาไว้ใช้เนี่ยเป็นผลที่ดีมากๆ เนื่องจากการใช้ Artifact สีฟ้ามันจะเป็นการใช้แบบตลอดกาลและตลอดไปครับ ถึงแม้ว่าตัวละครที่คู่กับตัว Artifact ชิ้นชิ้นนั้นจะหลุด meta ไปแล้วก็ตาม หรือจะเปลี่ยนตัวละครปรับเปลี่ยนหมุนเวียนใหม่แต่ความสามารถ buff ที่เป็น passive ของตัว skill เพิ่มเติมเขา มันยังคงทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เนี่ยในทางด้านของ Artifact ในปัจจุบันนี้นะครับ จะมีทั้งหมดสายที่เป็นตัวสีแดงคือใส่ในช่องสล็อตเนี่ย จะมีดาบอันนี้ครับ อันนี้จะเป็นสายของโจมตีเดี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมวเสียวอู่นะครับ เป็น ตัวละครโจมตีเดี่ยวถังเฉินเป็นเสือ สามารถใช้งาน artifact นี้ได้ทุกตัวเลย โดยจะมีถังซานที่เป็นถังซานอาชูราจะมีเงื่อนไขพิเศษมองข้ามเงื่อนไขกระตุ้น damage นะครับ ดังนั้นโจมตีเดี่ยวเปรียบเสมือนโจมตีหมู่ทำให้ใส่กับถังซานได้ แต่กลับใส่ตัวอื่นแล้วมันจะไม่ได้ผลอะไรนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าได้ damage ที่ถือว่าน้อยมากๆในการเอาไปใส่ที่ไม่ตรงกับเงื่อนไขของการเล่นชิ้นชิ้นนั้น โดยเมื่อเรานะครับปลุกศาสตราวุธไปแล้วเนี่ยมันจะมองข้ามเงื่อนไขหนึ่งส่วนคือเงื่อนไขพิเศษของการลงลงตัวละครนั้นเฉพาะครับ เช่นนะครับตัวออสการ์มันจะมีขึ้นว่า skill พิเศษ แล้วมันจะมีรูปขึ้นเลยว่าเออชิ้นเนี้ยถ้าออสการ์ออกมารบหรือมาเล่นอยู่ในทีม คุณจะได้รับ buff พิเศษ แต่ในกรณีที่อย่างเช่นตีศูนย์ที่เป็นของเทพสมุทรเนี่ยจารปลดแก่นแท้แห่งตีศูนย์เป็นสีรุ้งแบบประกายแบบนี้แล้ว มันจะทำงานได้เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่จำเป็นที่ต้องมีเทพสมุทรอยู่ในช่องของการเล่นออกรบนะครับ ซึ่งแน่นอนมันจะเป็นผลของตัวละครที่ตก meta ไปหรือมีการปรับเปลี่ยนตัวละคร หรือเราลงกิจกรรมบางอย่างแบบเอ้ยเราไม่ต้องการตัวละครตัวนี้ ก็ขอแบบใช้เงื่อนไขให้มันครบถ้วนหน่อย นี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวศาสตราวุธนะครับ แล้วก็จะเป็นดาบอันนี้จะเหมาะกับการโจมตีหมู่นะ เอาไปเล่นกับกระบี่ก็ได้นะครับ ไปเล่นกับตัวหกปีก เป็นตัวอ่าปิงปิงตี้เล่นถังซานก็เล่นได้ครับ แค่มันอาจจะไม่ได้ตรงกับถังซาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ดีที่สุดแบบนั้น แต่มันสามารถเล่นกับสายค้อนได้ทุกตัวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของสิ่งนั้นนะ แล้วก็ฐานะของคัมภีร์ครับ อันนี้เหมาะกับกายแท้ แล้วก็เป็นอาวุธลับ แต่ว่ากายแท้เนี่ยในเกมของเราเนี่ยไม่ได้มีอ่าเขาเรียกว่าจุดเช็คที่มันสำคัญในการเล่นเยอะเท่าไหร่นะครับ เมื่อก่อนจะมีปุกกระบี่ เอส พี ที่เล่นกายแท้ได้โหดมากๆ แต่หลังๆมาเขาไม่ได้โฟกัสว่ากายแท้มันจะดูเวอร์วัง damage ส่วนใหญ่มาจาก skill ดังนั้นการเล่นดาบตัวเทพไอตัวทูตสวรรค์โจมตีค้อนเนี่ยมันจะดีกว่า อันนี้จะเหมาะกับการใช้อาวุธลับมากๆครับ กับการใช้กายแท้ในอนาคตจะดีที่สุด อาวุธลับนี้นะครับ ถ้าใส่ลงตัวแล้วเราไปยิงพวกอาวุธลับ damage มันจะเพิ่มแบบเพิ่มการแปลง damage เยอะมากๆ เหมาะมากๆในการเอาไปเล่นพวกกิจกรรมพิเศษ เช่น กิจกรรมที่บอสมิโลนะครับ อย่างกิจกรรมที่ผ่านมาจานก็ตีเข้ายากนะ นี่ขนาดนี้มีของลุงแล้วเนี่ยจานก็ยังตีได้แบบแต้มอยู่ประมาณร้อยประมาณสองร้อยหรือสามร้อยนี่แหละ คือเต็มที่สุดๆเลยอะตีแทบไม่เข้าครับ แต่โชคดีว่ามีคัมภีร์ลุงที่มาจากกิจกรรมก่อนหน้านี้ แล้วก็เป็นพวกออสการ์ ปีปีตง หลงหลง แล้วก็พวกนี้ครับ เห็นไหม มันจะเป็น artifact ประเภทสีฟ้าครับ แล้วก็มีค้อนที่เป็น artifact ของตัวห้าวเทียน จริงๆอะ artifact ค้อนเนี่ยเปรียบเป็นการโจมตีแบบ พี วี พี นะครับ damage ต้นแรงมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มีค้อนห้าวเทียนอยู่หรือว่าไม่มีถังห้าวลงทีมเนี่ย damage ต้นของตัวสายค้อนมันจะโคตรแรงมากๆเลย มันเหมาะกับการ พี วี พี เล่นตบๆการระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบนั้นนะครับ และส่วนอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นประเภท buff หนึ่งส่วนที่เราจะต้องสำคัญเลยคือเรื่องของการชักอาวุธนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นดึงอาวุธโดยตัวละครแต่ละตัวเนี่ยหรือว่าช่องสล็อตแต่ละช่องเนี่ยมันจะใส่ได้นะครับ โดยเราจะสามารถใส่ชิ้นต่อไปได้เมื่อเราใช้ชิ้นก่อนหน้านี้ ดึงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นเวลาที่ใครคิดจะทำใส่ลงไปในช่องให้ดูดีๆว่าเรามีอันเนี้ยสามชิ้นหรือเปล่าครับเนี่ยอุปกรณ์พวกเนี้ยต้องมีสามชิ้นตีบวกเลเวลห้าสิบ สามชิ้นนะครับ เราจะสามารถ เพิ่มช่องถัดไปได้ แต่ว่าของตัว อาอินยังไม่มาเพราะว่า patch ใหม่ยังไม่มานะครับเนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามีสามชิ้นขึ้นไปตอนนี้อาจารย์ปลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วมันได้ชิ้นละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณครับเมื่อเราออกมาชาวุธได้ทั้งตัวเลเวลได้เพชรแล้วก็สามารถปลดช่องต่อไปได้ก็จะมีหลายๆ ไอ ดี ที่อาจารย์ไปดูเจอกับปัญหาเรื่องของช่องไอ้พวกเนี้ยเก็บกันไม่ครบครับเช่นเก็บได้ประมาณสองอันแล้วแบบไปวางใส่ไว้ในช่องสล็อตทีนี้ก็จะเจอปัญหาในเรื่องของการที่ไม่สามารถใส่ artifact อันต่อไปได้ทั้งๆที่มีอยู่เนื่องจาก artifact ก่อนหน้านี้ค่าหลอมมันไม่ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีของสามชิ้นและตีหลอมให้ถึงนะครับอันนี้จะเป็นปัญหามากใครที่จะใส่ในช่องชักอาวุธมือใหม่ๆดูดีๆนะครับมันไม่จำเป็นที่ต้องใส่ชิ้นในก่อนไหนหลังนะครับดูที่ว่าชิ้นไหนของเราพร้อมที่จะใส่หรือคิดว่าใส่ไปแล้วเดี๋ยวหาของมาใส่เติมไม่ทันให้ครบถ้วนทุกชิ้นมันก็จะสามารถดึงแบบนี้ขึ้นมาครับ แล้วก็เราจะสามารถตีบวกได้ถึงเก้าสิบเมื่อเรามีศาสตราวุธครบทั้งหกชิ้นนะครับจะเหลือเป็นแค่ตรงกลางที่เป็นแก่นแท้ที่จะไม่มีเนี่ยจากก็ตีเก้าสิบเรียบร้อยแล้วรอของอาอินมาแล้วก็เอาของอาอินมาใส่ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าตอนนี้ patch มันยังไม่มาเลยต้องรอกิจกรรมสักเล็กสักน้อย ส่วนนี้บอกเลยว่ามันสำคัญจริงๆนะยิ่งสำหรับมือใหม่ๆแล้วเนี่ยเรื่องของ artifact หลายๆ คนเนี่ยแบบไม่รู้จะหาชิ้นไหนดีในการเอามาลงเล่นกับทีมอ่ะเอ้ยชิ้นนั้น rerun มาชิ้นนั้นชิ้นนี้ rerun มาคือรอบ rerun นะมันมีอยู่หลายประเภทหลายแบบครับโดยส่วนใหญ่มันก็จะ แจกพวกอุปกรณ์ในการไอ้พวกนี้รอบๆอ่ะถือว่าไม่ได้ราคาสูงเกินนะครับแต่มันจะไม่มีกิจกรรมหลักเช่นอย่างรอบนี้เราซื้อ artifact ของตัวอาอินนะเราจะได้ใบสุ่มจากกิจกรรมเขามาใช้ยี่สิบใบมันมีของแถมแต่ในกรณีที่เราไปซื้อ artifact rerun นะครับราคามันจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เพชรเท่ากับรอบเดิมแต่จะไม่มีของแถมเลยคือได้ artifact แค่อันเดียวส่วนองค์ประกอบข้างๆมันจะมีได้จากกงจากกล่องอะไรในกิจกรรมนั้นๆจะไม่ต้องมาสุ่มแบบนี้นะครับมันจะเปลี่ยนไปแต่อาจารย์มองว่าการสุ่มแบบนี้มันน่าจะได้ของอะไรที่หลากหลายและก็ดีมากกว่าก็ขึ้นอยู่กับการ plan ของแต่ละคนแต่แนะนำว่า artifact ไหนที่เป็นประเภท artifact สีฟ้า buff เพื่อนได้ หาเอาไว้นะครับถือว่าดีมากมันได้ buff ที่ดีควรค่าแก่การหามากๆเลยนะถึงแม้ว่าบางชิ้นตัวละครนั้นตก meta ไปแล้วแต่ skill ที่เขา buff ให้เพื่อนมันยังคงทำงานได้อยู่นะครับอย่างสบายๆเลย อันนี้อย่างน้อยๆทุกคนควรมีเพชรสำรองกันเอาไว้ติดเนื้อติดตัวสำหรับเผื่อ artifact มาส่วนใครที่กำลังคิดหรือว่ากำลังตัดสินใจว่า artifact ชิ้นนี้จะซื้อดีไหมนะครับ ถ้าซื้อแล้วไปสุ่มสักเล็กสักน้อยจนว่าสามชิ้นเนี่ยราคาถือว่าไม่ไม่แพงเลยรอบนี้ สามชิ้นไปถึงสี่ชิ้นก็ถึงถือว่างบ อยู่ในระดับที่พอรับได้นะครับก็ต้องดูก่อนว่าแต่ละคนงบประมาณไหน ถึงแม้ว่าเราจะได้ artifact มาแต่ว่าอุปกรณ์มีมาไม่ครบมันก็แสดงผลได้ไม่เยอะนะครับ แต่มันก็ยังดีกว่าไม่มี แต่ต้องดูนะครับว่าเรามีงบในการจะเตรียมจัดสรรมันให้มันดีแค่ไหน เพราะว่ามันมาเปล่าๆมันก็ buff ได้ไม่เต็มสูบนั่นเอง นี่จะเป็นเรื่องของ artifact นะครับ แต่อนาคตเนี่ยจะมี artifact มาใหม่คือ artifact ดาบปูกระบี่ เอส พี artifact แมวจูจูชิง artifact อีห้าว artifact ถังซานร่างสองเทพนะครับ ประมาณสี่ artifact ที่ยังไม่ได้เข้าไทยเท่าที่จารย์จำได้นะ หลักๆแล้วเนี่ยก็ artifact แมวอ่ะไม่ค่อยจำเป็นขนาดนั้นนะครับ ต้องไปเอา artifact ปูกระบี่ รวมถึงต้องมาหลอมเหมือนอันนี้ครับ ถ้าใครทันช่วงเล่นฉลองครบรอบ สาม ปีอ่ะที่ต้องหาซ้ายขวาเพื่อหลอมให้มันกลายเป็นสีรุ้งแบบนี้ มันจะกลายเป็นดาบปูกระบี่ เอส พี ของ เอส พี บวกได้นะ ยังไงก็ ลองจัดสรรกันดูอีกทีนะครับสำหรับตัวทางด้านของชิ้นนี้ ถ้าคิดว่าจะเก็บไว้ได้สัก สองสาม ชิ้นเพื่ออนาคตเราจะได้ดึงอาวุธและหาช่องใส่สล็อตหาของอื่นๆมาใช้ได้ง่าย ก็จัดสรรแบบนั้นเลย น่าจะเป็นผลดีที่สุดนะครับ ช่างก็ได้พูดถึงเรื่องของ Artifact สำหรับสายแต่ละสายไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายปีกสายค้อนอาวุธลับนะครับ หรือจะเป็นสาย พี วี พี ซึ่งชิ้นอื่นๆที่เป็นสายสีฟ้าที่จารย์อยากจะให้หาไว้เนี่ยแต่ละชิ้นมันจะมีเงื่อนไขการใช้ จริงๆเนี่ยมันใช้ง่ายมากนะครับ เรื่องของการที่มี สิบสอง ใช้ สิบสอง เกจทุกหนึ่ง turn damage แรงขึ้นนะครับ หรือจะเป็นออสการ์นะครับ เมื่อเราฟื้นฟูพลังเกจให้กับตัว เพื่อนร่วมทีมนะครับ จะได้แก่นแท้แห่งตัวเทพอาหาร ในกรณี ที่เอามาเล่นนะ อันนี้ก็ดีนะครับสำหรับที่จะหา ถ้าเอามุมมองจริงอ่ะ มันดีทุกอันจริงๆ ทุกส่วนจริงๆ กับการเล่นของเรา สาม ชิ้นเล็กที่เราต้องหาเนี่ยแหละ คือส่วนสำคัญนะครับ ตัวปีวิโตนะครับ เมื่อเราใส่ skill ควบคุม หรือการปล่อย skill ของสายควบคุมเนี่ย มันจะทำให้ได้รับ buff ของตัว คลาดแห่งรากศกนะครับ damage อันนี้ก็ดี หอแก้วนะครับ ได้คุณสมบัติแต่ละอย่างเพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอ ที เค Defense Buff Stack ของตัวพลังจิต speed ทุกอย่างที่เป็นค่าบนหัวของเราอ่ะ ที่เรามีค่านั้นสูงสุดได้นะครับ อาอินเนี่ยจะเหมาะกับเป็น artifact ประเภทเล่นเขตแดนหรือว่าขอบเขต ซึ่งในกรณีที่เซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยเขตแดนกับขอบเขตอาจจะไม่เยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มีตัวละครเยอะอะขอบเขตก็อย่างเช่นอ่าเซียวเซียว อ่าเซนต้าดิวพวกนี้ครับที่เป็นขอบเขต เขตแดนก็อย่างพวกปีปิโตเอ้ยไม่ใช่ดิอาอินนะครับ ตัวถังซานตัวหลงหลงอะไรพวกนี้มันจะมีเขตแดน ซึ่งยิ่งเขตแดนหรือขอบเขตเราเยอะ buff ต่างๆที่เราได้มันจะดีเพิ่มขึ้นตามค่าระยะเวลานะครับ ถูกกระตุ้นจาก damage เพิ่มเติม damage ท้ายสุดให้กับเราได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ skill พิเศษมาหรือเปล่า อันนี้เนี่ยมันจะเป็น buff ที่เพิ่มขึ้นให้กับเรานะครับ โดยทุกสายส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมัน buff ค้อนปีกอาวุธลับหมดแหละครับ ถ้าเป็นพวกประเภทสีฟ้า แต่ว่าเงื่อนไขส่วนใหญ่จะเป็นใช้เกจได้รับมา เร่ง turn ได้รับมา หรือว่าออก skill แล้วได้รับมา แต่ละอันก็จะแตกต่างกันแต่มันดีทุกอันนะครับ ยังไงถ้ามีโอกาสรอบ rerun เนี่ย อย่าเฉยครับที่จะแบบเอ้ยเดี๋ยวค่อยรอบหน้าอีกที ถ้ายิ่งรอบ rerun แล้วเนี่ย rerun อีก rerun หนึ่งเนี่ยช้าครับ นานแน่นอนกว่าจะมาแต่ละที รอจนรากงอกจารเคยพลาดมาแล้ว จารพลาดในการทำเคียวบนซ้ายเนี่ยจารคิดว่าเออเดี๋ยวรอรอบ rerun เพราะว่ารอบแรกจารคำนวณผิดพลาดเปิดไม่ทัน เบ็ดเสร็จแล้วนอนนานมากกว่าจะกลับมา rerun ทีนึง นานแบบนานจริงๆครับ แต่อย่างน้อยถ้าใครอยากจะคุ้มค่าที่สุดก็คงเปิดตั้งแต่รอบแรกให้ได้ สาม ชิ้น ตัวบวก artifact ไปเลย น่าจะเป็นผลดีมากที่สุดนั่นแหละ เป็นไงกันบ้างครับ วันนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องของ artifact นะ อย่างที่บอกว่ามันมีส่วนสำคัญกับการเล่นมากๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยไม่ได้โฟกัสว่า เอ้ยทำดีไหมอะไรดีไหม แต่ว่า artifact เนี่ยสำหรับจารย์นะ มันเป็นส่วนสำคัญจริงๆครับ ถึงแม้ว่าตัวละครนั้นจะตก meta ไปกระดูกฝีชั้นนั้นก็จะตก meta ไปกับตัวละคร แต่ artifact มันจะยังคงอยู่กับเราตลอดเสมอนะครับ เราเล่นตัวละครใหม่ๆ ยิ่งมี artifact สีฟ้าเยอะเนี่ย buff ที่มอบให้กับเพื่อนร่วมทีมหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น buff stack buff เกจจาก buff จิตสังหาร buff เทพปรุงอาหาร buff ของแก้วดงหลง ทุกอย่างมันจะมี buff damage ให้กับเราได้เป็นอย่างดีเสมอๆ ไม่ว่าตัวละครทีมนั้นจะมีการปรับเปลี่ยน rotate กันมากน้อยแค่ไหน เปลี่ยนไปเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาจนจำไม่ได้แต่สุดท้าย buff จาก artifact ยังคงทำงานได้อยู่ดีนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นความรู้ให้ทุกคนได้กูรักแค่แฟนขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคน ฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมนี้ไม่มี refund เติมแล้วอย่าลืมกรอกโค้ด WK ศูนย์สองในช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ มีคำถามอะไรยังไง คอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิป บ๊ายบายจู้